การทำงานแบบนี้คนหนุ่มคนสาวมักจะไม่ค่อยชอบเพราะใจร้อนทำอะไรก็จะให้ได้ในวันนี้พรุ่งนี้เวลาเสนองานให้ผู้ใหญ่ตกลงใจพอท่านบอกว่าขอคิดดูก่อนเด็กก็มักจะขัดใจหาว่าคนแก่ขี้ขลาดตาขาวทำอะไรไม่เด็ดขาด เอาละครับ Ep สุดท้ายสำหรับเรื่องมงคลชีวิตข้อสิบแปดนะการทำงานที่ไม่มีโทษอนาวชานิกัมมานินะครับหัวข้อรู้วิธีรู้ก่อนทำวิธีรู้ก่อนทำนะว่าดูว่ามันจะได้หรือเปล่าว่ามันจะมีโทษหรือเปล่านะครับวิธีรู้ก่อนทำการดูงานจะให้รู้ว่ามีโทษหรือไม่มีอยู่สองจังหวะ ถ้าว่าถึงภูมิของคนดูก็มีอยู่สองชั้นชั้นต่ำกับชั้นสูงนักดูงานชั้นต่ำใช้วิธีทำก่อนดูคือทำไปก่อนผิดถูกค่อยพูดกันทีหลังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่นักดูงานชั้นสูงเขาใช้วิธีดูก่อนทำคือดูให้แน่แล้วจึงทำคนทำก่อนดูกับคนดูก่อนทำถ้าจะเปรียบฝีมือกันแล้วเป็นนักทำงานคนละชั้นคนทำงานก่อนดูนั้นฝีมือต่ำมากจะเรียกว่าไม่มีฝีไม้ลายมืออะไรเลยก็เห็นจะได้คนประเภทนี้เหมือนกับคนกินก่อนดูคืออยากกินอะไรก็กินดูเสียก่อนอาหารจะมีพิษหรือไม่ที่หลังก็รู้เองกินอย่างนี้เสี่ยงอันตรายได้กินอะไรมากก็จริงเอาชนะคนอื่นได้ในทางกินมากแต่ถ้าเกิดไปถูกอาหารมีพิษเข้าล่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้พลาดอย่างนั้นทางศาสนาท่านสอนสูตรทำงานไว้ให้เป็นคำบาลีสั้นๆจำง่ายๆว่านิสสัมมาการนังเสยโยแปลว่าใคร่ครวญดูก่อนแล้วค่อยลงมือทำใคร่ครวญนะครับการทำงานแบบนี้หมายความว่าให้รู้ก่อนทำไม่ใช่ทำก่อนรู้เป็นวิธีทำงานที่ปลอดภัยที่สุดนักทำงานทั่วไปในยุคนี้ที่ถืออุดมคติว่าอย่าดมก่อนเห็นอย่าเซ็นก่อนอ่านก็เป็นการปฏิบัติตามบาลีดังกล่าวแล้วไม่ได้ยินแล้วเนาะอย่าดมก่อนเห็นอย่าเซ็นก่อนอ่านเนี่ยนะ แต่การทำงานแบบนี้คนหนุ่มคนสาวมักจะไม่ค่อยชอบเพราะใจร้อนทำอะไรก็จะให้ได้ในวันนี้พรุ่งนี้เวลาเสนองานให้ผู้ใหญ่ตกลงใจพอท่านบอกว่าขอคิดดูก่อนเด็กก็มักจะขัดใจหาว่าคนแก่ขี้ขลาดตาขาวทำอะไรไม่เด็ดขาดความจริงไม่ใช่เรื่องกล้าหรือเรื่องขลาดแต่เป็นเรื่องการใช้ความคิดท่านต้องการจะรู้ก่อนทำไม่ใช่ทำก่อนรู้ไม่เหมือนเด็กๆนี่ชอบทำเสียก่อนดีชั่วค่อยรู้กันทีหลังนึกอยากจะรักกันก็รักเอารักเอาหายใจหายคอแทบไม่ทันหนักเข้าต้องพิมพ์การ์ดด่วนจีแขกเหรื่อตกตะลึงซุบซิบกันไปหมด ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ด่วนนักหนาบางคนชื่อแซ่พ่อแม่ของเขาก็ไม่ทันรู้จักเสียด้วยซ้ำฤทธิ์เดชของเขาแค่ไหนก็ยังไม่รู้กว่าจะรู้ทีก็น้ำตาไหลตั้งหลายพักเสียก่อนก็คือน้ำตาไหลไปเยอะนะครับเป็นอย่างนี้แหละคุณผลของการชอบทำก่อนรู้พูดเท่านี้คิดต่อเอาเองก็แล้วกันพูดมากประเดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้างคนแก่ แล้วทำอย่างไรเราจึงจะรู้ก่อนทำทำได้มีที่ทำแต่ข้อสำคัญต้องทำตัวเราเองเสียก่อนทำอย่างไรคือทำใจเราให้คลายความอวดดื้อถือทิฏฐิมานะต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าโลกที่เราอยู่มันเกิดมาก่อนเรา บ้านเมืองที่เราอยู่ทุกวันนี้ก็มีคนอยู่มาก่อนแล้วเราไม่ใช่คนเห็นโลกนานที่สุดเราไม่ใช่คนฉลาดที่สุดเราไม่ใช่คนเก่งที่สุดดีชั่วประการใดคนที่เกิดก่อนรู้เห็นมาโชคโชนแล้วเราสิเพิ่งเกิดเสร็จแล้วตื่นเงาของตนเองใครลดความลำพองพยองขนลงเสียได้ผู้นั้นมีหวังจะเป็นคนรู้ก่อนทำถ้าปรับปรุงตัวอย่างว่านี้ไม่ได้ก็ไม่มีหวังจะต้องเป็นคนทำก่อนรู้อยู่ร่ำไปสอบตกแล้วจึงรู้ว่าเกโรงเรียนไม่ดีตับแข็งแล้วจึงรู้ว่าตัวเองกินเหล้ามากไปหมดตัวแล้วจึงรู้ว่าการพนันเป็นอบายมุขหนักเข้าก็ต้องเข้าคุกแล้วจึงรู้ว่าบ้านเมืองมีกฎหมายกรรมแท้ๆอยากจะรู้ก่อนทำทำไมจึงต้องหันมายุ่งกับตัวเองก็จะบอกให้รู้ไปเลยไม่ได้หรือไม่ได้เพราะเรื่องที่จะบอกนั้นไม่ใช่เรื่องอื่นไกลแต่เป็นการบอกให้คนที่เอาของรุ่นก่อนเก่าท่านสร้างเอาไว้ขึ้นมาใช้ของอย่างนี้คนมีทิฏฐิมานะดูถูกหัวคิดคนรุ่นเก่าใช้ไม่ได้ผลต้องแก้ที่หัวคิดของผู้ใช้เสียก่อนเพราะว่าเครื่องมือในการดูเป็นของโบราณคนรุ่นเก่าท่านสร้างไว้นั่นคือกฎหมายประเพณีศีลและธรรมตามที่ได้พูดมาแล้วหยิบแว่นวิเศษทั้งสี่นี้ขึ้นส่องดูงานที่เราจะทำจึงจะทราบได้ว่ามีโทษหรือไม่มีควรทำหรือไม่เพียงใด มงคลจากงานไม่มีโทษนะครับมงคลที่เกิดจากงานไม่มีโทษเนาะงานที่มีโทษเป็นงานที่ได้ผลไม่เต็มคือมันมีที่เสียอยู่ในงานทำให้ได้ไม่ครบเหมือนอย่างเขียนหนังสือถ้ามีตัวผิดปนกับตัวถูกเขียนได้ก็ไม่ดีหรือได้ดีก็ไม่เต็มคนทำงานมีโทษนั้นได้กับเสียเป็นเงาตามตัวได้มากก็ทุกข์ใจมากเหมือนปลูกต้นหมามุ้ยขึ้นอาศัยร่มเงามันบังแดดมันก็บังแดดให้เราได้แต่พร้อมกันนั้นมันก็สลัดผิวของมันลงมาทำให้เราคันเย็นจริงแต่ตัวคันผลที่สุดก็คือนอนไม่หลับงานที่มีโทษก็เหมือนกับต้นหมามุ้ยนั่นแหละอาจจะทำให้เราอิ่มได้แต่อิ่มก็อิ่มทางท้องแล้วก็พร่องทางใจมันอาจทำให้เรามีรายได้แต่ยิ่งรายได้ทรัพย์มากเท่าไหร่รายเสียคนก็ยิ่งมากเท่านั้นการที่เราเสียคุณความดีในตัวลงไปนั่นแหละคือการถอยหลังใครจะเว้นงานมีโทษเสียได้ทำงานไม่มีโทษผู้นั้นจะก้าวหน้าสู่ความสุขและความเจริญแท้ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสิริมงคลนะครับก็จบไปสำหรับมงคลชีวิตข้อสิบแปดอนวชานิกรรมานินะครับก็คือการทำงานที่ไม่มีโทษนะครับมงคลข้อที่สิบเก้าจะเป็นเรื่องของ งดเว้นบาปกรรมนะครับก็คือการ อะไรนะอารตีวิรตีปาปานะครับก็เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับมงคลชีวิตข้อที่สิบเก้านะครับสำหรับ อี พี นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ